มาดูป๋าเจ๊าะใส่โซ่นะครับ ใส่โซ่คนเดียว ทำคนเดียว ดูสิว่า จะใช้เวลานานแค่ไหน หลังจากเปลี่ยนสปอกเก็ตนะครับสเตอร์เนี่ยเรียบร้อย คราวนี้ก็ใส่โซ่ครับ คลายจระบี กดล้อนำเข้ามาแล้ว ลงมาดูครับ ปรมาจารย์สายโหดของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง ป๋าเจ๊าะ ทั้งฝั่งของล้อนำและก็ฝั่งของสปอกเก็ตเนี่ย ยังไม่เข้านะครับ เข้าฝั่งละครึ่งครับ ข้างล่างเข้าแล้ว ข้างหน้าก็ข้างล่างเข้าแล้วเช่นเดียวกัน <laughs>
หน้าก็จะเข้า
ย่างเลยย่างไปหน้าพุ่น เกี่ยวขึ้นไป ข้างหลังเข้าแล้ว เหลือแต่ ฝั่งล้อนำ ข้างหลังข้างหลังเข้าแล้ว ยางคู ถอยหลังบ่เอามา
มาน่ะ
มันที่ตกทางพุ่นเด้ ตกคลองเด้
เนี่ยเราหนาเนี่ยจะมีจังเลยเขา
<laughs> อ้าวเข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้วครับ ใช้เวลาแป๊บเดียว สุดยอด แต่ว่า อัดจอระบีนี่ก็จะใช้เวลานานกว่าเอาโซ่ใส่อีกนะครับ นี่ สุดยอดมาก นี่ของเดิมครับ ของเดิมนี่ฟันหมด ใส่ของใหม่เข้าไป ต่อไปก็อัดจระบี โซ่ตึงลุยงานต่อ กระบอกหนึ่งพ่อบ่ป่าเจาะ บ่พ่อติ กระบอกหนึ่งไม่พอ ดินค่อนข้างเหนียวครับหน้างานบ้าน กระทุ่มน้องใหญ่ สตึกนะฝั่งนู้นเขาทอยดินอยู่พี่ต้น ท่านเป่านี่รอน้ำมันครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะได้ย้ายกลับไปคูเมืองแล้ว ที่บ้านขวาว โอเคครับ สั้นๆ ครับ